โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสาย
ขั้นตอนการสรงสนานองค์พระพิฆเนศ เราจะเริ่มต้นจากน้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยนมโคจืดนะคะให้พี่ๆสรงตั้งแต่เศียรของพระองค์ลงมาค่ะ
นมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา
ในช่วงที่เราสรงอยู่นะคะให้สวดคำว่าโอมสีคเนสายนมหาไปพร้อมๆค่ะ
โอมสีคเนสายนมหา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 
ตามด้วยนมเปรี้ยวนะคะหรือโยเกิร์ตก็ได้ค่ะ ต่อไปจะตามด้วยน้ำมันเนยกีนะคะแนะนำให้ใช้ช้อนตักและสรงที่พระบาทของพระองค์นะคะ
โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา
น้ำผึ้งนะคะเช่นกันค่ะ
โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา
ให้สรงที่พระบาทของพระองค์นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดค่ะ
โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะจะเป็นการสรงด้วยน้ำเปล่านะคะ หลังจากที่เราสรงด้วยน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ
โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา
เราจะทำการสรงพระองค์ด้วยผงทั้ง 5 ชนิดค่ะ
โอมสีคเนสายนมหาสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาสีคเนสายนมหาโอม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 สีคเนสายนมหาสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา
เริ่มต้นด้วยผงขมิ้น ผงกำยาน ผงจันดั้น ผงกุมกุม ผงซินดู หลังจากที่สรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะปิดท้ายด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นการทำความสะอาดพระองค์
โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา
และเราก็นำพระองค์นะคะ ไปเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย และทำการเจิมตีลักษณ์นะคะ ด้วยนิ้วนางด้านขวาค่ะ